ไปเด้อ
ต้องบอกว่าทางเดินอ่ะมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยาก เป็นทริปที่เรามาเปิดโลกมาก เพราะหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีอ่าวแห่งนี้อยู่ด้วย เอาจริงๆคือกว่าเราจะลงไปถึงข้างล่างเนี่ยพักแล้วพักอีกอ่ะ
ทำไงไม่ให้แม่งงออ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นแท้ๆยังเดินมาแย่งซีนผม
แพ้ชนะก็คือคนชนะแบกของขึ้นแบงค์วน
Come on come on
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาเกมอื่นเถอะกูไปไหวจริงเกมนี้ เหนื่อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อ่าวยางเอ้ยอ่าวกระทิงนะครับขออีกรอบขออีกรอบได้ไหม
อ้าวยาก ได้
กำลังจะเลี้ยวพอดี
อ้าวยาก
เดี๋ยวดูผมขอเลี้ยวแป๊บนึง
มันยอม แต่เธอแม่สาลิกา ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่แบบ ใกล้มาครึ่งทางแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงดีนะ
ยังไม่ออกจากจานเลยมึง
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป
ก็บาดแผลนี่ไว้ดี ไม่มีวันเลือนหาย
ตอนนี้นะครับเรากำลัง
เฮ้ยไอ้นายอยู่ไหนวะตอนเนี้ย
เรา อีกรอบนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในการเดินทางนะครับ มันอาจจะเป็นการเดินทางที่แสนไกลแต่มันใกล้สำหรับเรามากเลยนะครับพามเอางั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วกันไปกันเลย let's go
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนไม่ได้บอกเลย
ดีนะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่อ่าวกระทิงนะครับซึ่งเป็นอ่าวขึ้นชื่อของเมืองจันทบุรีอีกหนึ่งจุดแล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับที่ใครมาเนี่ยต้องห้ามพลาดสายกางเต็นท์สายแคมป์เนี่ยห้ามพลาดและอีกอย่างหนึ่งเทปเราเนี่ยที่กำลังจะ on air เนี่ยเนาะก็ตรงกับช่วงที่ เขาเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เราเข้าสู่แบบฤดูหนาวแต่ตอนนี้เราใกล้ถึงหาดแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่หาดเลยครับเพราะว่าพิธีกรอีกหนึ่งท่านเนี่ยมันอยู่ที่นั่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าอ่าวกระทิงจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ
เนี่ยถ้าใครไม่ได้มาเช็คอินตรงนี้นะคือแบบถือว่าไม่ถึงอ่าวกระทิงนะเขาบอกว่าถ้าใครกั้นหายใจข้ามสะพานนะจะแบบขอพรได้ข้อหนึ่ง ตามนั้นอะขอพร
แล้วคุณขอว่าอะไรครับ
ผมขอให้ผมเจอคนที่รักจริงครับแล้วผมก็เป็นแบดบอยด้วย เราจะเจอได้ไงวะ ไปกันต่อ let's go
สวัสดีครับคือตอนเนี้ยเราจะเปิดคลิปใช่ไหมแต่มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย แต่ไม่รู้ตัวไหนนะแต่แบบ
ทีมงานเราจ้างมาคุ้มมากเลยคนนี้เป็นพิธีกรที่แบบ
เออ เหมือนบริการดอะ
จะทำอะไรก็ทำ
เออ
พีอาร์ตอนนี้เราอยู่ที่
อันนี้เราอยู่กันที่
สะพานแหลมสิงห์นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของจันทบุรีใครมาอยากให้มาที่นี่จริงๆนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่สะพานแหลมสิงห์สะพานแหลมสิงห์ต้องบอกว่ามันยาวที่สุดและในจังหวัดจันทบุรีที่มันข้ามทะเลใครอยากจะมาเนี่ยคือมาถ่ายรูปตรงนี้ได้และที่สำคัญจุดที่พักที่เราจะไปในวันนี้เราบอกเลยว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่นั่น
ครับ ใช่ อ้าว อืม อืม
ใบ้นิดนึงมันเป็นอ่าวมันเป็นอ่าวมันเป็นที่ที่แบบ
ไอ้ที่ไอ้อ่าวเฮ้ยอ่ะที่มือที่คุยกันไว้อ่ะ
อ้าวเฮ้ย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 
ไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอเอาเป็นว่าทุกคนครับตรงนี้คือสะพานแหลมสิงห์ใครที่มาก่อนจะเข้าไปที่พักเนี่ยคือสามารถมาแวะถ่ายรูปตรงนี้ได้
ไอ้เหี้ย yes ใช่
เดี๋ยวรอชมไฮไลท์ครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่อ่าวกระทิงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพบกันที่อ่าวกระทิงครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วนอุทยานเขาแหลมสิงห์หรือบริเวณของอ่าวกระทิงนั่นเองครับปรบมือ และแล้วเราสามคนก็เดินทางมาถึงจุดนี้กันจนได้ แล้วตอนแรกเราเปิดรายการกันสองคนแล้วทำไมคนนี้เขาแบบ
อันนี้คือเจ้าของของวนอุทยานแห่งชาตินะครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีครับ
เอาเป็นว่าวันตอนนี้เรามาต้องบอกว่าเป็นทริปที่เรามาเปิดโลกมากเพราะหลายคนไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีอ่าวแห่งนี้อยู่ด้วย
อืม
อ่าวแห่งนี้ชื่อว่าอ่าวกระทิงครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีจุดนี้เป็นหนึ่งจุดครับที่หลายคนนิยมมาต้องบอกว่าตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมากแม้จะเป็นวันธรรมดาวันนี้ที่เรามาถ่ายรายการลองหันไปดูสิทีม
อืม
จะเห็นได้ว่าเนี่ยรถเนี่ยจอดเป็นตับเลยโหเยอะมากพี่นายฮะรู้สึกยังไงบ้างมาเที่ยววันนี้
จอดเยอะอะ โหรู้สึกฟินนะคือแบบถ้าใครที่มาจันทบุรีนะแล้วมาไม่ถึงอ่าวกระทิงนะคือแบบเหมือนไม่ได้มา
แต่ตะกี้กูเห็นมึงบ่นอยู่เลย <laughs> ไม่อยากมาแล้วไม่อยากมาแล้วกลับบ้าน
เอออยากกลับบ้านใช่ไหม
อยากกลับบ้านแต่ต้องบอกก่อนว่ามาที่นี่เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอก
เออ
เพราะ
ไม่มีสัญญาณเลย
ไม่มีสัญญาณ
อีกอย่างหนึ่งครับเหมือนเราอยู่ในพิภพวานรเลยครับที่นี่ลิงเยอะมากครับ
อ๋อ
เออ
ลิงเยอะลิงเยอะเอาจริงๆคือใครจะมาที่นี่นะต้องวางแผนให้ดีรถกระบะพยายามหาแบบอะไรมาคุมนะครับ
ใช่
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่คุมเนี่ยกลางคืนวานอนลงมาแล้วไม่ได้ลงมาตัวเดียวลงมาทั้งอาณาจักรแล้วก็บรรพบุรุษเลยมากันเยอะมากนะครับก็อยากให้ระวังด้วยแต่ว่าย้ำว่าที่นี่ไม่เสียค่าเข้าไม่เสียค่าเข้า
แหมพูดอะไรเนี่ย ถูก
ทุกคน
ถูกต้องถูกต้องไอ้เมียกูรู้จะพูดอะไรกัน
ถูกต้องโอเคไม่เสียค่าเข้าและที่สำคัญครับใครจะมากางเต็นท์เสียคนละ50 บาทนะครับต่อ1คนสามารถมากางเต็นท์ที่นี่เลยและสามารถประกอบอาหารได้ด้วย
yes yes อืม อืม
โหสุดยอดจริงๆที่นี่ฮะนะครับได้ข่าวว่าพีเตรียมเกมมาเล่นด้วย
อืม
หนุก
เออทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเอาเกมอะไรเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะเพราะตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้กติกาเออ
ยังไม่รู้กติกานายรู้ไหมกติกาคืออะไร
ใช่
เหมือนเอากูมาฆ่าคือแบบไม่บอกอะไรเลยแบบดึงตัวมาเลยอะ
บอกแค่ว่ามีบทลงโทษด้วยครับวันนี้
โอ้ยเปียกไหมเปียกไหม
โห
เปียก
เปียกโอ้โห
ได้กางเต็นท์ด้วย
เฮ้ย
ได้กางเต็นท์
เฮ้ยมันจะลงน้ำทะเลเปล่าวะ
โอ้โหกางเต็นท์ในทะเลปะ
หรือว่าเออมันจะกางเต็นท์ทอดย่างหมูกินกันวะ
เอ้ยหรือมันจะมีกุ้งวะ
นี่
หรือมันจะมีกุ้ง
มีกูบอกไม่รู้นะ
ทีมนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเรามาด้วยใจนะครับแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศจริงๆของ
เออ เออ
จังหวัดจันทบุรีต้องบอกว่าจันทบุรีไม่ได้มีดีแค่น้ำตกแต่มีดีที่ทะเลด้วยนะครับที่หน้าจะพาไปที่ไหนเรายังไม่บอกนะครับเพราะที่นี้เรายังไม่ได้เริ่มเลย
ใช่ ถูก
ได้
เดี๋ยวเราไปตามกันที่อ่าวกระทิงด้านล่างครับไป
let's go
go go
yes
เย้
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิวธรรมชาติครับนี่ดูตามผมมาเลยนะตามผมมา
อะไรเงี้ย ประมาณ 5 นาทีแล้ว
ลำบากไหม
โห
ไม่ลำบากหรอกได้เลย
ไม่ลำบากเลยต้องบอกว่าการที่เราจะมาเป็นยูทูบเบอร์หรือการที่เราจะมาเป็นใครคนใดคนหนึ่งในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย
มึงดูน่ากลัวไว้
เพราะถ้าการที่เรามีทีมงานเยอะมากเท่าไหร่นะครับมันจะช่วยให้เราแบบ
ว่าหน้ากูเหนื่อยหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
<laughs> ชิลมากเท่านั้น
เออแต่ถ้าพูดจริงๆนะเว้ยถ้ากูดังอ่ะกูไม่ทำหรอกกูจ้างทีมงานกู
อ่ะ
มึงดูหน้ากูไว้แค่นี้แหละดูพวกมันให้พวกมันสองตัวพูด
ไม่แล้วคือมองช่างภาพเราให้ดี
เออ
ดูทางลง โอ้โห
อันนี้กูก็ให้มันมูไปก่อน
เอางี้ เดี๋ยวให้ช่างภาพลงไปรอตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินตามลงไป
ให้มันมูกันไป มึงดูมันแต่งตัวไม่เข้ากับธีมกูเลย
แป๊บนึงใช้เวลา
ค่อยๆเด้อ
ต้องบอกว่าทางเดินอ่ะมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูวิวด้านล่าง
พรุ่งนี้ผมผ่านมาหมดแล้ว ทำเป็นบ่นว่าเหนื่อยสร้างภาพถือน้อยได้ใจความอ่ะ
ถือน้อยได้ใจความว่ะไอ้มันบอกเว้ยถือน้อยได้ใจความ
กล้องไม่กล้องตีกันอ่ะ
feeling เราเหมือนลูกคุณหนูเนาะแต่ว่า
อืม
ไอ้นายเหมือนลูกกำนันนะ
<laughs> เออ
นาย ถ้าสมมติว่า วันหนึ่งนายเป็นตัวสำรองนายจะทำยังไง
เรามาถึงคู่กัน อะไรถ้ามันหนึ่งเป็นตัวสำรองอะนะ
เดี๋ยวเขาก่อน
ผมก็จะเป็น power bank ให้โทรศัพท์
เดี๋ยวเขาก่อนเดี๋ยวเขาก่อน
อะไรวะ มันคือมุกอะไรเนี่ย
นน
ให้ดูตอนเนี้ยคือแบบ
เมื่อย
เมื่อยมาก เอาจริงๆคือกว่าเราจะลงไปถึงข้างล่างเนี่ยพักแล้วพักอีกอ่ะเฮ้ยแต่ย้ำนะครับทุกคนใครที่จะมาถ่ายรายการแบบนนท์เนี่ยนะครับก็ทางที่ดีนะครับเราต้องทำเรื่องให้ถูกกฎหมายก่อนก็คือต้องขออนุญาตจากทางกรมอุทยานนะครับ
แล้วก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่านอนได้ไหมแต่ว่าเรานอนได้นะ
ถูกต้อง นอนได้วันนี้ที่เรามา
เออ
ถึงแล้ว โอ้
โอ้ยยังสวยอ่ะ
ยอย่างสวยอ่ะ
ที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไปถึงอ่าวกระทิงแล้วโอ้โห
เปิดยังวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวกระทิงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะ <laughs> ที่เราลงมานี่คือเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเพราะว่าห้องน้ำอยู่ด้านบนเท่านั้นอย่างที่เราบอกเนาะทุกคนครับให้ความรู้นิดนึงหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงที่เรียกที่นี่ว่าอ่าวกระทิง
ใช่ เออ ครับผม
เดิมทีนะครับที่เนี่ยมันจะมีนอกจากต้นหูกวางมันยังมีต้นกระทิงซึ่งเป็นอีกหนึ่งต้นสำคัญของพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้เลยถูกเรียกว่าอ่าวกระทิงนั่นเองนะครับต้นกระทิงเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นใบใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็ทุกฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีดอกออกมาให้เห็นนะครับซึ่งปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะเริ่มออกแล้วนะครับส่วนฤดูหนาวเนี่ยจะมีดอกให้เราได้เห็นนะครับส่วนใครที่มาอันนี้แหละครับคือความเป็นไปเป็นมา
อืม ครับผม ไม่มา
ของอ่าวกระทิงฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแล้วก็เอ้ยมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมวันนี้
เฮ้ย
มีครับมี
กิจกรรมเรามีอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะให้เล่นวอลเลย์บอลชายหาด
เช็ดปรบมือคือลูกบอลที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับล้าน20อะครับมันจะโดน <laughs> มันจะสู้ลมไหวไหม
ไหวไหว
เอาไหวเดี๋ยวต้องรอดู
แต่ว่ากติกาเราจะไปบอกในตอนที่เราเล่นเลยใช่ไหมหรือว่าบอกตอนนี้เลย
มีเลอะไหม
มีบทลงโทษแน่นอน
มีบทลงโทษโอ้โห
ขออย่างเดียวไม่กางเต็นท์ได้ไหม
ไม่ได้สิคือ
แพ้จะต้องกางเต็นท์ครับ
เฮ้ยคนแพ้ต้องกางเต็นท์และขนอุปกรณ์ขึ้นมาข้างบนทั้งหมด
กูขนไม่เอาเลยว่ะ
ขน ไม่เอาเลย
กางเต็นท์พอ
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของอ่าวกระทิงกันสักนิดนึงครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็ใครที่มาเนี่ยมันสามารถไปตามจุดต่างๆได้เลยเนาะ
เออใช่
ใช่ อะไรจะไหนอะจะไหนอะ
ไม่ คุยกันมาตั้งนานแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเอามันมาด้วย ทักทายกล้องนิดนึง
บ๊ายบายน้อง
บ๊ายบายหาเลยเพิ่งจะเริ่มรายการ
เอาเหรอ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
โอเคเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ไปตอนทำกิจกรรมกันเลยนะครับ
อย่างกี้อย่าตัดออกเลยนะลืมถ่ายไว้นึง
ไปเลยฮะ โจโจ
เอ้ยชิวคิงมาชิวคิง
เอาละฮะเข้าสู่ช่วงการเล่นเกมของเราแล้วนะครับแต่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเพราะว่าบอลของเราฮะเราเตรียมมาอย่างดีเนี่ยฮะมันเป็นอย่างนี้นะครับถึงแม้เราจะพยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้ว ก็ไม่สามารถรักษาอาการบอลรั่วได้ <laughs> เราจำเป็นต้องเปลี่ยนเกมนะครับซึ่งลูกบอลอันนี้มันก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมทิ้งให้ผมทิ้งให้
ทิ้ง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 อุ้ย
ไม่เอาแล้วเนี่ยอุ้ยโดนแรงไว้แรงไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อู้
เยี่ยม
อะไรนะเมื่อกี้
เฮ้ยขอโทษนะเว้ยเฮ้ยขอโทษนะเว้ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่โกรธ
ไม่เจ็บ ไม่รู้สึกไม่อะไรเลยครับ
ไม่โกรธไม่โกรธ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังกองเจอกัน
โอเคครับทุกคนก็คือบอลเนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนเกมครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า
ขี่ม้าทิ่มกันนะครับ
ขี่ม้าทิ่มกันนะฮะเกมนี้เราจะไม่เล่นบนบกนะครับมันจะ basic ไป
ใช่
นะครับเล่น
ไหนๆเรามาถึงทะเลแล้วไง
ทำไมสภาพคุณสองคนนี่มันแบบ <laughs> ไปลุยอะไรมาเนี่ยทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นขี่ม้าทิ่มกันเนี่ยกฎกติกามันมีอยู่ว่าเราจะแบ่งเป็นฝั่งละ2แต่ว่า
ใช่
พิธีกรเรามี3คนนะครับทุกคนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเบิก แขกรับเชิญเพิ่ม
แขกรับเชิญพิเศษไม่พิเศษหรอกเฮียเพื่อนกัน
ไม่พิเศษใช่ขอเสียงปรบมือให้คนไม่ดังอ๋องอนุกูลกองแต๊ก
ตบมือไง อ๋องอนุกูลกองทิพย์
แล้วเขาก็ไปแล้วนะ
โอเค เมื่อกี้ก็มันมีแค่นี้แหละ
เขาทำเพื่ออะไรนะ
มันมีแค่นี้แหละ
บทอ่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ใช่ไม่มีอะไรละ อะไรนะอะไรนะ อ้าวคุณมาเมื่อไหร่เนี่ยสวัสดีครับคุณน้อง
เดี๋ยวดิครับเดี๋ยวพี่ชัย
สวัสดีครับ อันนี้คือโปรดิวเซอร์ที่ไม่ค่อยดังไม่ค่อยมีคนจ้างงานนะครับและที่สำคัญก็คือไม่มีใครอยากร่วมงานมากที่สุดในประเทศไทยเนาะ
โอเค
เราแซวกันเล่นๆนะครับใช่ไหมคุณนาย
ใช่ครับผม
โอเค
แหม
เดี๋ยว
เห็นคุณเป็นตัวประกอบมานานเพิ่งจะได้เป็นพิธีกรจริงๆจังๆก็ตอนนี้แหละ
โอเคอธิบายกติกาขี่ม้าทิ่มกันครับ
เดี๋ยวจะเป็นคุณอ่องแล้วกันเอาคุณอ่องก็ได้โอเคโอเค
ผมพร้อมกันดีกว่า คือกติกาเรามีอยู่ว่าพอเลย
กติกาของเราก็มีอยู่ว่า
ใช่กติกาคือว่าเราจะเล่นกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เราเล่นกันด้วยเราจะมีการแบ่งเป็นทีมจับฉลาก
เออ ถูกต้อง
แล้วจะจับฉลากใช่ไหม
เออ
แล้วก็แบ่งเป็นคู่คู่เว้ย
คู่ละ3คน
สองสองดิสามมันแบ่งกันไงสองก็สามคนนี่เหรอ
เอา2 คนอย่างนั้นคือขี้ไม่ใช่คู่
ใช่ถูกต้องแล้วได้ขี้อย่างนี้เหม็นนะ
ต้อง
ไม่ทุกคนไม่ต้องห้ามมันปล่อยมันพูดไปเดี๋ยวกูนั่งรอ
คุณห้ามหน่อยสิ
โอเคครับทุกคนกติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทีมละ2นะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องแบ่งแยกกันแล้วนะฮะว่าใครอยู่กับใครซึ่งใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ขี่คอเราจะใช้หลักการง่ายๆเด็กอนุบาลก็ทำได้ครับ
ครับ
แก้ผ้าครับ
เออ
ไม่ใช่ ได้ไหม กติกาเรามีง่ายๆนะครับเราจะโอนให้ออก
ใช่
แพ้ชนะก็คือคนชนะแบกของขึ้นแบงค์วนส่วนคนที่แพ้
กูไม่ได้เต็มไหมอ่ะ
<laughs> เอางี้นะครับแพ้ชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันท้ายเกมนะครับเรายังไม่บอกว่าคืออะไร แล้วเล่นกันทั้งหมด
5 เกม
5 เกมนะครับ
นานไปนิด
<laughs> กินนานกินนาน energy หมดแล้วตอนนี้เล่นหมด 5 เกมนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ อัตเอาหน่อย
โอเค
เอาโอเค
เอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เลย
โอเค
มันได้ง่ายจังวะเนี่ยโอเคฮะก็คือนนท์คู่กับโปรดิวเซอร์ที่ไม่ค่อยดังนะครับ
กับผมว่าไอ้ผมไอ้ชื่อนะ
ชื่อ
ฮะ
กับ
พุทธิพรพังพรนะฮะ
พุทธิพังพร
พุทธิพังพร
น่าชื่อนั่นก็ได้
สองทีมนี้นะครับเราจะมีการแข่งกันในทะเลนะครับ
โอเค
ไปฮะ ไปนะครับ
ไอ้แว่นดำ
มาดิมาดิ
ไอ้
มาดิมาดิ
เอาเร็วเลยไอ้กิ่งวะ
Come on Come on Come on
มาดิ
เฮ้ยเรียบร้อย 1-0
เรียบร้อย
ยังบอกว่าชนะ
เรียบร้อยเอาไว้ ยิ้มได้ทันเปล่ายิ้มได้ทันเปล่า
เอาวุธกูยังไม่ได้ใช้เลย
ทุกคนเราจะพาทีมเราชนะให้ได้นะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเราได้แค่5นะครับตอนเราได้มา1แต้ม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 เฮ้ยได้วุ้นมาแล้ว
ดีเยี่ยมมาก
นี่นะฮะเราได้วุ้นมาแล้ว
คืออย่างงี้ใช่ไหมคือเห็นไหมเห็นว่ามันคุยกล้องเว้ยคือตอนนี้คุยกล้องเราก็อยากคุยกล้องเหมือนกัน
เราก็อยากคุยกล้องเหมือนกันอยากแบบเดี๋ยวจัดหนักให้แน่หลายรอบแล้ว
เก่งเก่งเยอะเอาไปเก่งมากดู
มัน
เอายังโอ้ย
หนึ่ง หนึ่ง สองสามไป
ได้อย่าลงเย้
รีบลงทำไมอ่ะ
เรียบร้อยครับ1 เท่า มัน
มันฟาวมันฟาวทุกคนมันจับโอเคไหมมันจับ
มันขี้โกงเว้ย
มันจับอย่างนี้เลย
จริงๆแล้วมันโกงเว้ย
ไอพิธีกรกระจอกไม่ได้ครับพูดไม่ได้
มันจับอย่างเงี้ย
คือมันแพ้ใช่ไหมแพ้ปุ๊บข้ออ้างมาปั๊บอ่ะคนชนะไม่มีไง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แค่นั้นแหละ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อยากเปลี่ยนแฟนเปล่า
ไม่อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ไปอ่ะ
แต่มาเลย
มันมีของไง
หนึ่ง สองไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
2-1
ชิวๆครับสายยากไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนใช่ปะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนแพ้ก็แพ้อยู่วันยังค่ำไงได้2-1อ่ะ
คืออาจจะผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราดูเกมต่อไป
ไอ้เหี้ยมันเลยต้อง
ไป
อะไรวะ
เฮ้ยมันโกงเฮ้ยมันโกงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
3-1
แสดงชัยชนะเว้ย
โอ้ เดี๋ยวต่อไปผมจะขี่ไอ้นนท์
คิดว่ากูไหวเหรอ มันชิลเกินอ่ะมัน
เหมือนมันรับผลแพ้ชนะไว้แล้วอ่ะ
มึง easy จัดกูขี่ออกมันปกติแต่ไอ้อ๋องขี่กูอ่ะคิดว่ามันจะรอดไหม
พูดแปลกๆนะ
กติกาเราว่าไงฮะชนะยกของ แพ้ก็บ่อยขยันพูดแบบกล้องที่ถ่ายเลย เบเบ easy
คือแพ้มึงเขาอ้างมาเต็มอ่ะเฮ้ยข้าชายกของยกของ
ฝั่งนู้นกำลัง ขิงเราอย่าง หนักมาก
บอกเหนื่อยผมไม่ไปทำอะไรเลยเนี่ย ลุย เราจะวางแผนกันด้วยมึงเห็นแผนมั้ย กูเห็นกันไม่หรอก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
2-3 สายดูโดนสายดู ฝั่งนี้โดนสายดูดิ
อย่างน้อยๆแล้วก็เสมอ
เสมอ
2-3
แต่จะบอกว่าน้ำทะเลที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับแต่ก็ระวังเปลือกหอยนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นหินนะครับเป็นหินซะเยอะนะครับก็ระวังด้วยนะครับ
นี่ฝั่งนู้นเตรียมแผนอย่างดีเลย
ดูฝั่งนู้นมันโกงไหมนะมันเต็มแผนเนี่ย คือเกมมันจะยืดเยอะไปแล้วนะฮะเอาเป็นว่ารอบต่อไปนะครับใครที่ล้มได้ อีกฝ่ายชนะเลย
ไม่ครับ
ไม่ มันจะไม่ดีกับเราด้วย
เริ่ม
ดูดิ
มาดิ
ดูดิ
ใครเคยดูแปซิฟิกไหมครับ
เฮ้ยได้อ่ะ หลานเราแข็งแกร่ง เฮ้ยได้แข็งแกร่งไว้ได้แข็งแกร่งไว้
3 เท่า
เราอยู่เมืองจันทร์เราต้องชนะนะ
เราลูกพระเจ้าตาก
เราลูกพระเจ้าตากนะบางระจันนะ
เฮ้ยฝั่งนี้พร้อมแล้วนะ
โอ้ยนายเอาผิดตัว
ไหวเปล่าคุณนนท์
ไหว
มันวะ ยังเอายัง
ไม่โอ้ยโดนไข่
เอา คุณแรงนี่หว่า
เฮ้ยคุณแรง
คุณแรงนี่หว่า
ยังอ่ะ อุ้ย ตาย
นี่ไหวไหม
เฮ้ยเฮ้ย
4-3 4-3 เว้ย
จังหวะนี้ครับเข้าสู่ match point แล้ว
ทุกคนนะ จะบอกว่า ใครที่จะมาเล่นน้ำเนี่ยใส่แว่นไอใส่ทาครีมกันแดดมาเยอะนะครับแดดแรงมากเมืองไทย ดูสีผิวดิ มันต่างกันมากแล้วตอนนี้ <laughs> เอาว่าใครที่จะมานะครับคำเตือนคือทาครีมกันแดดมาด้วยแต่ตอนนี้เรานำละ 4-3 ครับยาวละ 4-3 อีกหนึ่งตาเราชนะนะครับไปลุ้นนะฮะ
ฝั่งนู้นไม่น่าเจือนะ
ผมบอกเลยเจอของแท้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะฝั่งนู้นเขาบอกไม่พูดเยอะ
ฮะ
เร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อยครับ เกม
ยังอยู่ ทุกคนนะ มาตรงนี้มา
แล้วกูจะลงขึ้นมาให้ได้ไอ้
โอ้
แล้วสุดท้าย
เราชนะ
ชนะ
Winner ทุกคนนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาเกมอื่นเถอะกูไปไหวจริงเกมนี้ เหนื่อยนะครับแล้วคำเตือนนะครับเตือนไปแล้วว่าเอาครีมกันแดดมาด้วยเพราะแดดมันแรงนะครับใครที่จะมาเล่น
โอ๊ย เพื่อนตีไข่
ทุกคนนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนะครับขอไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงเย็นนะครับ แต่ว่าช่วงเย็นนะครับมันจะมีไฮไลท์สำคัญนะครับเอาเป็นว่าพลาดไม่ได้ฮะเอาไปชมกันช่วงเย็นเลยนะครับแล้วก็ช่วงแคมปิ้งครับไปเดี๋ยวเจอกัน
เมื่อกี้ใครบอกว่าจะชนะให้ดูไหนลองพูดสิ ตอนนี้ก็บทลงโทษพวกคุณ พร้อมยัง พร้อมยัง ดูเตรียม20 ครั้ง
จะอย่างนี้ดิวะดิกูยัง
30 ครั้ง
30
40 ครั้ง
40
10 ครั้ง
10 ครั้ง
พร้อม
เอ้า
เริ่ม
โอ้ย
ไปพร้อมกันเอาไป
สองครั้งละ
นี่10 ครั้ง
เอ้ย
10 ครั้ง
ยัง
เอ้ายังไม่ถูก
10 ครั้ง
เอ้ย
มัน
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยเป็นการแข่งที่ทรมานป่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยแต่ไม่หลับแล้ว
คุณนายลองเริ่มเล่าสักนิดมีประสบการณ์อะไรบ้างเฮ้ย ไอ้โอ้โห
ตกใจ
เว้ยเมื่อกี้ตกใจจริง
เมื่อกี้ตกใจจริง
โอ้โหวรนุชตกใจจริง
คุณพระช่วย
ใจเต้นตึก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 ด้วยความที่คุณบีครับมีพฤติกรรมที่แบบเฮ้ยละมุดเข้าคอหรือว่าแบบแอลกอฮอล์เข้าคอมันทำให้มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพลมากขึ้นเลยพูดขึ้นมาว่าหรือเพื่อนมึงไม่ใช่คนวะ